วัสดีค่ะ วันนี้โค้ชวันเพ็ญและโค้ชบางฤทธิ์นะคะ มาลงพื้นที่ที่หมู่บ้านอะไรคะ
โป่งสลอด
พวงสลอดค่ะ
หมู่ 6 ตำบลหนองกระปุอำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรี
ค่ะ อันนี้รอบที่เท่าไหร่แล้วคะที่มาถ่ายทำรอบที่ประมาณที่สามนะที่สาม
ที่ ที่สอง ที่ ที่
คราวนั้นมาตอนข้าวยังน้อยๆนะ
อย่า
และอีกช่วงหนึ่งก็คือข้าวรุ่นๆขึ้น
ใช่สามหน
อันนี้ตอนออกรวง อันนี้สามผลที่สามแล้วนะคะ
เนี่ย อันนี้ 90 วันแล้ว
90 วันแล้วค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อ่า
นี่ข้าวสมบูรณ์มากนะคะ
อืม ก็
ใช้แร่ธาตุและ beko แร่ธาตุไปหนึ่งกระสอบใช่ไหมคะ
ใช่ หนึ่งกระสอบ
หนึ่งกระสอบและ beko ไปประมาณเท่าไหร่คะนี่ซองได้ไหม
อืม เนี่ย เนี่ย ผมฉีดอยู่ทั้งหมดเนี่ย สี่ครั้ง
สี่ครั้ง
แล้วก็ใช้
ห้าครั้งถึงไหมคะ
ก็
ประมาณ
ก็ใช้โดมคนหนึ่ง
อ๋อหนหนึ่งก็เท่ากับห้าครั้งเนาะ
อ๋อผมฉีด ค่ะใช่
ห้าครั้งประมาณห้าครั้งฉีดอย่างเดียว
อ่า
ใช้
อ่า
beko แค่ใช้แร่ธาตุหนึ่งกระสอบ
ใช่
นอกนั้นก็ใช้พ่นอย่างเดียวนะคะ
beko ตลอด
โอ้อะออกมาข้าวเราสมบูรณ์ขนาดนี้นี่สุดยอดเลยนะคะ
<laughs> อ๋อ
เราคิดว่าสมบูรณ์ตั้งแต่ที่ทำมาไม่เคยได้ขนาดนี้ใช่ไหมคะ
ไม่เคย
จ้ะ
ก็ดูถ้าใครไม่เชื่อก็ลงมาดูได้
มาดูได้ค่ะที่
มาดูได้
หมู่บ้านโป่งสลอดนะคะ บ้านพี่สมจิตนะคะ
อยู่ติด ใช่แล้วติด
ค่ะ มาดูได้ค่ะ
เจอศาลาแล้วแวะดูเลยอยู่ติดถนนใหญ่
ได้ค่ะ ใช่ คลิปนี้ขอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ